สวัสดีครับ วันนี้น้องเหลิมนะครับผมจะมาร่วมฝึกฝนทำอาหารมังสวิรัติอาหารเจนะครับผมวันนี้เราจะมา ทอด เต้าหู้นะครับผม ไว้ ทานกับ ซีอิ๊วนะครับผมคล้ายๆเหมือนปลาราดพริกอะครับ แต่เป็นเมนูแบบทำง่ายๆมากครับผม เราก็ใส่ น้ำมัน เปิดเตาให้น้ำมันมันร้อนก่อนแล้วก็ทอดนะครับผมเอาไปผ่าน เพื่อที่จะไม่ให้มันมีกลิ่นเต้าหู้นะครับ ให้มันดับกลิ่นเต้าหู้ลงไปนะครับผม อ่าครับผมน้ำมันร้อน น้ำมันร้อนแล้วนะครับผมเราก็จะใส่ เต้าหู้ลงไปทอดนะครับ การทอดทำกับข้าวทุกอย่างทอดเต้าหู้จะทำให้เต้าหู้เอ่อ ไม่มีกลิ่นครับผมดรอปในเรื่องของกลิ่นของเต้าหู้แต่วันนี้เผอิญว่าจะทำสองเมนูก็คือเป็นเมนูทอดเต้าหู้นะครับผมทานกับน้ำจิ้มนะครับผมน้ำจิ้มผมก็จะทำแบบง่ายๆนะครับผมอันนี้ผมก็จะผ่านน้ำมัน ใส่ บางคนก็จะเอาไปนึ่งได้นะครับเอาไปนึ่ง เอาไปลวกน้ำอะไรเงี้ยแต่ผม เอามาทอดนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับนะเราทอดให้เหลืองอย่างนี้นะครับแบบผ่านน้ำน้ำมันให้มันร้อนนะครับผม สวัสดีครับวันนี้น้องเหลิมนะครับผมจะมาร่วม ฝึกฝนนะครับผมทำ เอ่อ น้ำจิ้มแจ่วน้ำ ไว้ราดทานกับเต้าหู้ทอดหรือว่าเต้าหู้ต้มหรือว่าเต้าหู้นึ่งนะครับตามความ สะดวกของพี่ๆน้องๆนะครับอยากทานแบบไหนนะครับผม เต้าหู้เอาไปนึ่งก็ได้ไปต้มก็ได้หรือว่าไปทอดก็ได้นะครับผมแต่วันนี้ผมมาเสนอ เป็นเต้าหู้แบบทอดนะครับผมเราไม่ได้ทอดนานนะครับ ทอดแบบผ่านๆคือเหลืองๆหน่อยๆแล้วก็เอาขึ้นเลยนะครับผมเพราะว่า มันจะได้ไม่แข็งนะครับมันจะ ออกนุ่มๆนะครับผมวันนี้จะมาทำน้ำจิ้มราดนะครับผม ทำแบบง่ายๆสไตล์ง่ายๆครับผม พริก นะครับผมเราก็ใส่พริกผงลงไป คนลงไป บีบมะนาว คือไม่ค่อยจะจะถนัดเท่าไหร่ โทรศัพท์ ผมจับอีกมือหนึ่งนะครับ โอเค ก็ผมชอบใส่มะนาวนะครับผม ใครไม่ค่อยทานเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผม ตามความซอสก็เป็นซอสเอ่อซีอิ๊วฝาเขียวหรือว่าซอสแม็กกี้หรือว่าซีอิ๊วขาวก็ได้นะครับผม แต่ซอสแม็กกี้ ก็อร่อย แล้วก็ซอสเอ่อฝาเขียวก็อร่อยครับผม แต่ซีอิ๊วขาวมันจะไม่ค่อย เท่าไหร่นะครับ มันจะออกจืดๆนะครับ มันไม่ได้อะไรหรอก มันจะออกจืดๆแค่นั้นเองซีอิ๊วขาวมันไม่ค่อยเค็มนะครับผม นี่ผมใส่ซอสแม็กกี้ไป ใส่ซอสแม็กกี้เสร็จแล้ว แค่นั้นนะครับ ก็ คน ถ้าพี่ๆน้องๆอยากใส่ข้าวคั่วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมาหั่นผักชีฝรั่งลงไปนะครับผม อ่า ผักชีเขาเรียกว่าผักชีฝรั่งนะครับผม นะครับ บางอีสานก็เรียกอะไรไม่รู้ผมก็ คนอีสานผมก็ลืมเหมือนกัน <laughs> ต้อง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบนึงนะครับผม สวัสดีครับ อ่าตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมหั่นผักชีฝรั่งใส่เข้าไปแล้ว แล้วเราก็ใส่เข้าไป นะครับผมคน นะครับ ทำไมต้องใส่มะนาวเพราะว่าให้มันตัดกับเค็ม อืม ชิม อืม เอารสชาติ เปรี้ยวๆ เค็มๆ หวานๆของซอสหน่อยนะครับผม ถ้าเป็นซอสฝาเขียวก็ถ้าเค็มมากก็ใส่น้ำตาลเป็นหน่อยนะครับผม มันไม่ต้องแบบ อะไรยุ่งยากเลยครับผม แต่ถ้าใส่ข้าวคั่วไปก็ได้ นะครับผม แต่ว่าผมจะทำแบบ ไม่ได้ใส่ข้าวคั่วนะครับนะครับ แล้วก็ทานคู่กับเต้าหู้ ทานคู่กับเต้าหู้นะครับผม เวลากินกับทานกับข้าวแล้วก็อย่างนี้เลย ใส่ไปอย่างนี้เลย ตัก กินอย่างนี้เลย อืม อร่อยครับ อืม เดี๋ยว ผมขอตัวก็ตัวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆนะครับผมอย่าร่วม ฝึกฝนการทำ อาหาร มังสวิรัติอาหารเจนะครับผม นะครับ เป็นเมนูที่ ทำทานง่ายๆครับผม ถ้าเสียเวลาเรื่องการทอดไม่ต้องทอดครับ ซื้อเต้าหู้ เต้าหู้แบบนิ่ม แบบนิ่มก็จะอร่อยกว่าแบบแข็งนะครับผม มันมีเต้าหู้แบบนิ่มเขาเรียกว่าเต้าหู้ห่อใบตองนะครับผม มันจะอร่อย เราไปต้ม คือน้ำน้ำเดี๋ยวเราใส่ลงไปปิดปิดแล้วก็ปิดเตาเลย อ่า หรือว่า ส่วนใหญ่จะเอามาเอามาต้มมากกว่าถ้าเต้าหู้นิ่ม ถ้าเต้าหู้แข็งเอามาทอด อืม มันจะไม่มีกลิ่นเต้าหู้นะครับผม ก็ทานอย่างเงี้ย ทำง่ายๆครับผม เป็นเมนูที่ง่าย ง่ายแสนจะง่ายครับผม ทานเพื่อสุขภาพนะครับ น้องเหลิมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ได้ร่วมฝึกฝนไปด้วยกันนะครับผมเพื่อสุขภาพที่ดี ครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ